เอามาถึงช่วงนี้เห็นได้ยินว่ามีธุรกิจเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงของภาคเหนือนี่จริงป่ะฮะ
คุณทำธุรกิจเกี่ยวกับความเผ็ดร้อนใช่ไหมคะ ความเผ็ด
ไม่จริง
ความเผ็ดร้อน
ไม่ จริงๆมันมันก็ไม่ได้ไม่ใช่ธุรกิจหรอกครับ จะพูดยังไงดีอะคือแบบผม
เอาคุณเล่นขายของอะไรอยู่คะ ช่วงนี้คุณเล่นขายของอะไรอยู่คะ
ผมขายพริกครับผม
<laughs> ไม่ให้พูดธุรกิจ
<laughs>
คุณเล่นขายอะไรอยู่คะ
เอองั้นงั้นไม่ได้เรียกธุรกิจเรียกว่ามาแจกแฟนคลับได้ไหม
คือตอนตอน
เล่นเล่นอยู่เล่น
ฮะ อะไรนะครับ
ไหนดูหน่อย ดูหน่อย
ดูหน่อยดูหน่อยว่าว่าว่าเอ่อขายอะไรอยู่
นี่
เขาเรียกว่า
ขายพริกครับ
มันเป็นพริกยังไงครับนัน
พริกกะเหรี่ยงใช่ไหมครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเขาเรียกพริกกะเหรี่ยงครับพริกกะเหรี่ยงใช่พริกกะเหรี่ยง
มันเป็นพริกแห้งพริกสดหรือพริกทอดหรือเป็นอะไรครับ
ปิดปิดพัดลม
<chuckles>
โทษทีครับพี่
ไม่เป็นไรครับ
อ่าเป็นพริกแห้งใช่พี่เป็นเป็นพริกแห้งครับคือพริกที่ที่เอ่อเอามาตากแห้งเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้คือแห้งแห้งสนิทแล้ว
เขาเอาไว้ไปเพื่อปรุงอาหารหรือเขากินเล่นๆอย่างนี้เลยคะ
อืม
อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ถามไม่รู้นะจริงๆมันมีคนที่นั่งเคี้ยวพริกเล่นจริงเหรอ
มี
ไม่อ่าคืออันนี้กินไม่ได้ครับ
ต้องเอาไป
มันไม่ได้
อ้าวกินไม่ได้แล้วแกขายให้เขาทำอะไรนั่น
เป็นปรุงเหรอคะ เอาไปปรุงทำอาหารเหรอคะ
ขายขายไปงั้นเลยครับ
<laughs>
ดีดี
แม่แม่รู้หรือยังว่าพวกผมปวดหัวขนาดไหนเวลาสัมภาษณ์น้อง
ไม่ใช่ คือ อันเนี้ย อันนี้พริกอันนี้คืออันนี้คือพริกที่แบบสดๆจากในไร่ครับคือเอา
อ๋
อืม
มาเอาเราไปเด็ดมาแล้วก็เอามาตากให้เฉยๆ
อ
อืม
คือมันถ้าสมมติเราไปกินอ่ะเราผ่านกระบวนการทำก่อน
ต้องค่ะ
อืม
อ๋อ
อ่าต้องไปปรุงก่อน
<laughs> ใช่ครับต้องปรุงแบบทำส้มตำในผมแนะนำว่าต้องตำส้มตำอร่อยครับมันจะเผ็ด
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
อืม อย่างนี้นี่เอง ขายยังไงครับ ขายยังไงครับ
อันนี้ถุงถุงนี้ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยบาทนี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
สองร้อยกรัมครับ
สองร้อยกรัมนะครับแล้วตอน
แต่ครับหนึ่งร้อยบาทนี่หนึ่งร้อยบาทนี่ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ
เออ แล้วเป็นไงตอนนี้ยอดสั่งถล่มทลายเลยไหมครับ
อืม
ยอดสั่งนี่เกือบพันแล้วครับแต่แต่
โอ้โห
เกือบพันบาทหรือพันถุงครับ
แต่ว่ามีอยู่แต่ว่าน่าจะเหลือประมาณไม่ไม่ไม่ถึงร้อยครับตอนนี้
อืม
ครับผม
เหลือเหลือนี่ไม่ถึงร้อยนี่ร้อยถุงหรือร้อยบาทครับ
ทำอืม ร้อยถุงสิ
ร้อย ร้อยได้ถุงครับ
<chuckles>
<laughs>
ทำไมถึงเลือกทำเป็น เป็น เป็นผลิตภัณฑ์พริกอะคะ
คือจริงๆอะผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาขายหรอกคือผมไปเห็นพี่ชายผมอะคือเขา ผมตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเป็นพริกครับแล้วเขาก็กองไว้เขาใส่กระสอบอะครับพอไปพอตากแห้งสมมติเขาใส่กระสอบหลายๆกระสอบแล้วเขาก็วางไว้แล้วผมก็ถามว่าตรงนี้คืออะไรเขาบอกเป็นพริกแล้วผมก็ถามว่าทำไมเอาแล้วก็ทำไมเอามาไปขายจะปลูกต่อเหรอเขาบอกว่า
อือ ๆ อืม อืม
อาที่อาที่ปลูกต่อเขาเก็บไว้แล้วแต่ตรงเนี้ยจะเอาไว้ขายแต่ไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหนครับเพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีใครไปซื้ออะพี่
อืม
อ๋
แล้วทีนี้เออผม
อือ ๆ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 
อ
รู้สึกแบบแล้วผมก็รู้สึกว่าเอองั้นมันก็ไม่แล้วผมก็เลยโอเคงั้นตอนแรกก็เลยขายตอนแรกพี่ก็เลยขายกิโลสองร้อย
อืม
ใช่
อ้าว แล้วเธอจะบอก
อา
แล้วแล้วแล้ว
ต้นทุนทำไม <chuckles>
ก็คือเราก็ไปซื้อต่อจากพี่ชายของเรามา
ครับผมผมก็เลยผมก็เลยว่างั้นมันเดี๋ยวผมขายพี่กันนะผมขายพี่ขาย
อืม อืม
เออ ๆ
ขายเสร็จเดี๋ยวผมคืนตังค์ให้นะ
อืม
เอาช่วย ช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือกัน
อาก็ช่วยเหลือกัน
ใช่ครับ
เอาอันนี้ถูกต้องนะ
ก็
เพราะว่าตอนนี้คนก็อาจจะไม่ค่อยไปเดินตลาดหรือเนาะ ใช่ไหม
อือ ๆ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 
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็พอผมโพสต์ในวันแรกรู้สึกว่าแบบมันคือถ้าสมมติว่าของของเฉพาะของพี่ชายอะมันไม่พอครับแต่
ค่ะ
อืม
ว่าทีนี้ผมโพสต์ในวันแรกแล้วมีคนสั่งเยอะมากเลยครับแล้วผมก็เลยไปซื้อเพิ่ม
อืม ก็คือไปช่วยใ
ใช่ครับคือ
ท้องถิ่นได้หรือ
น ในท้องถิ่นของเรา
ใช่ก็ก็เลยก็เลยไปซื้อช่วยอ่าในในหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่
อืม
อุ๊ยดีมากดีมาก
อยู่ใกล้ๆกันไปซื้อ ช่วยเขาซื้อครับ
ดีมาก
อืม
ใช่ครับ
เพราะอะไรที่มันเกี่ยวกับของกินหรือวัตถุดิบอะ
ครับ
ช่วงเวลาเนี้ยดีที่สุดเลยนะ
อืม
ดีที่สุดในการสั่งออนไลน์
อืม
ครับผม
จะมีแตกหน่อไปทำอย่างอื่น ครีมยังทำอยู่ใช่ไหมครับ ครีม ครีม
ครีมอะไรครับ?
ครีมครีมนี่ครีมนี่ขายอยู่ครับขายอยู่อันครีมนี่ทุกอย่างเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือ
ล่าสุดคุณได้รางวัลด้วยนี่ ครีมคุณได้รางวัลด้วยใช่ไหมล่าสุดอะ ได้รางวัลด้วย
ครับผม
โอ้ ไม่ธรรมดา
รางรางวัลอะไรครับ
ใช่ครับ
ครีมอะไรครับ?
อ่าแล้วโอ้จำชื่อไม่ได้แล้วครับ <laughs> อยู่อยู่อยู่บ้านครับเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาในกูเกิลให้นะแม่นะ
ครับผม
<chuckles>
อ่าผมจำไม่ได้จริงๆพี่กอ
เออ แล้ว แล้วเป็นครีมอะไรครับทาหน้า
ผมจำชื่อ
ทาตัว ทา
ทาหน้า
มันเป็น
อืม
ที่ที่ทาหน้าครับที่ทาหน้า
อืม
นี่ไงคุณถามเขาว่าทำไมหน้าเขาดีขึ้น
ครีมครีมตอนนี้ผมก็ขายครีมทาหน้า
เนี่ยเคล็ดเคล็ดลับความหล่อของเรา
แล้วก็มี มีกันแดดแล้วก็มีครีมอาบน้ำครับ
มีครีมกันแดด ครีมอาบน้ำ
อ๋อ ครบวงจรเลย
ครับ
อืม กันแดดขายยังไงบ้างครับ มี เป็นยังไงบ้างครับนัน
<coughs>
กันกันแดดนี่ก็ตอนนี้ก็แบบก็ทำเป็นโปรอะครับผม
ค่ะ โปรโมชั่น
ส่วนส่วนใหญ่ผมจะจะขายเป็นโปรมากกว่า
อืม
เป็นเซตไปเลยอะเนาะ จับเซตไปเลยเนาะ
ครับผมใช่ครับเป็นเซตเซตแบบอ่ากันแดดหนึ่งอาจจะต้องกันแดดอย่างเงี้ยอ่านี่หนึ่ง
อืม
เออ
รวมอันนี้หนึ่งก็ขายเท่าไหร่ก็ว่ากันผมจำไม่ได้เหมือน
อืม
เออ
กันครับ
อืม
ลืมครับ
คือขายกันแดดหนึ่ง ขายครีมอาบน้ำหนึ่ง แล้วก็มัดกับพริกไปอีกหนึ่ง
แม่จะบอกว่าเขาไม่ได้ติสต์นะ
อืม
เขาไม่ได้เป็นคนขายของที่ติสต์นะ
อืม
แต่เขาจำไม่ได้จริงๆ
อืม
จริงครับผมจำไม่ได้จริงครับ
เนี่ย
<laughs>
เนี่ย มี มีแม่ ๆ บอกว่า เซรั่มครีมกันแดด
เนี่ยต้องให้แม่เป็นคนบอก
ใช้ได้ดีมาก
ต้องให้แม่เป็นคนพิมพ์เข้ามาว่าเซ็ตเท่าไหร่ เพราะว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์จำไม่ได้นะคะ
เออ
นี่ครับเซตประมาณนี้ นี่ผมผม
นี่
แอ
อาเข้าไปดูได้
แม่บอกว่าได้รับสองรางวัลค่ะรางวัลอะไรครับแม่
เห็นไหม ให้แม่ตอบแทน
เนี่ย
ฉันถามแม่ แม่ ๆ ดีกว่า แม่ๆตอบแทน
นี่เราสัมภาษณ์แม่ดีไหมเนี่ยส่งให้ให้แม่แม่อินไว้แม่เข้ามาในสายแล้วก็มานั่งคุยกันด้วย
<chuckles> เออ อา แล้วต่อจากนี้ ต่อจากนี้จะมีของกินอะไรทยอยออกมาสู่ผลิตภัณฑ์อะไรใหม่
อืม
ๆ ออกมาอีกไหมคิดเอาไว้ไหมคะ?
ผม <coughs> สิ่งที่ผมสิ่งที่ผมผมคิดไว้เหรอครับ
ค่ะ
หลังจากนี้ผมอยากอยากอยากมีแบบเพจของตัวเองแบบเพจหนึ่งแบบไว้สำหรับขายของขายของที่แบบที่แบบอ่าเกี่ยวกับของบนดอยอย่างเงี้ยครับอ่าอย่าง
เออ
ครับ
อย่างเช่นอ่ะมีน้ำพริกหนึ่งละ
ค่ะ
อืม
อันอันอันดับที่ต่อไปที่ผมอยากทำคือประมาณแบบน่าจะเป็นข้าวข้าวซ้อมมืออย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เออเลิศ ๆ เอาเลย เห็นด้วย เห็นด้วย เพราะสิ่งต่างๆ
ข้าวซ้อมมือ
คนเราต้องกินข้าว
อ่า
ข้าวทุก กินข้าวทุก
อืม
ประมาณนั้นใช่ครับ
วันด้วย สามมื้อด้วย
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนช่วยชุมชนอะเนาะ
เพราะว่า ใช่ครับคือคือทุกวันนี้ผมคิดว่าข้าวซ้อมมือนี่มันน้อยมากเลยพี่บนดอยอ่ะแทบจะมีอ่ะพูดตรงๆแม้กระทั่งทุกวันนี้อ่าแม่เพราะว่าทุกวันนี้ที่บ้านผมอ่ะก็ก็ไม่ค่อยชัดแล้วนะครับเพราะว่าแม่ไม่ไหวแล้วแม่ไม่ตามเขาเรียกว่าอะไรใช้ตามไม่ไหวแล้วครับต้องต้องใช้เครื่องอ่ะพี่
อืม
เออ
ใช่ครับ
คือเวลาข้าวข้าวแต่ละชนิดเขาก็จะมีวิธีทำกรรมวิธีในการกระเทาะเปลือกการปลูกในในแตกต่างกันซึ่งซึ่งคุณแม่ก็อ่ะเอ่อแก่ขึ้นก็ไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับผมก็ก็เลยต้องเอาอ่าเข้าเข้าเอ๊ะเขาเรียกว่านะเครื่อง
เครื่องสี
เขาเรียกนะพี่
เครื่องสีข้าวใช่ไหมครับ
เออเครื่องเครื่องสีข้าวใช่คือซื้อ <laughs> ซื้อเครื่องสีข้าวให้แม่ครับ
เหนื่อยจังเลยอะ
ที่หนักนั้น
เหนื่อยจังเลยอะ สัมภาษณ์ศิลปิน
<laughs>
เอ้ยอันแต่อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ดีจริงๆนะหืม
<laughs> ธรรมชาติมาก เดี๋ยวข้า เนี่ย เมื่อกี้เขาบอกข้าวซ้อมมือใช่เปล่า เราไม่เคยกินเลยอะเธอ
อืม
เธอเคยกินไหม
อ่า
มันเป็นยังไง มันแตกต่างยังไงอะ ข้าวซ้อมมือ
เนี่ยกำลังจะถามเลย
คือ ข้าวข้าวซอมมืออ่ะพี่ถ้าสมมติว่า
เออพี่ไม่เคยกินเลยอะ
ถ้าสมมติว่าคนกินกับคนไม่เคยกินเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะระหว่างข้าวข้าวที่สีกับเครื่องกับข้าวซอมมืออะ
อืม อืม อืม
อ่า
สีมือกับสีเครื่อง
อ้อ
สีมือกับสีเครื่องแต่สีมือ
สีด้วยมือไงมันจะมีทั้งตำแล้วก็เอาเข้าเครื่อง
ใช่ครับ
อา
บดใช่ไหม
คือ
อืม
เวลาเวลาเรากินเนี่ยเรากินเรามีความรู้สึกว่าข้าวที่เรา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 สีด้วยมือเนี่ย
อืม อ่า
มันมันจะมันจะไม่ค่อยลื่นนะครับมันจะมีมีแบบ
มันจะแข็งแข็งอยู่
อ๋อ เหรอ
มันมันมันจะไม่ค่อยลื่นแต่ว่าอันที่ไม่ลื่นเนี่ยมันผมเราผมเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเพราะว่าในมันอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะที่แบบมันมีวิตามินที่มันยังมันยังไม่ไม่ตกใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
คือมันจะมี
อืม
ถ้าเรา
เปลือกข้าวอีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะมีจมูกข้าวอยู่อ่า
ใช่ครับมันยังมันยังมีอะไรที่แบบยังหลงเหลืองอยู่
อืม
ใช่ครับ
มันก็คือจะรูปทรงมันก็จะไม่สวยแล้วมันจะสีมันก็จะไม่สวยมันจะไม่ขาวคนก็จะไม่นิยมทานกัน
อืม
อืมใช่ไหม
แต่มันมีแต่มันมีประโยชน์
อืมแต่ประโยชน์อะดีมาก
แต่ไม่อา ของมีประโยชน์มักจะไม่ค่อยอร่อย
ใช่ครับ
อย่างงี้ใช่เปล่า <chuckles> แล้วก็ไม่สวยงาม <chuckles>
และไม่สวยงาม อืม
ต้องต้องต้องดูครับผมก็แต่ว่าอันนี้คือเป็นอันนี้คือแม่แม่เป็นคนบอกครับเพราะว่าแม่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 หลังจากที่แม่กินแม่ก็บอกผมแต่ถ้าข้าวที่แบบใช้เครื่องสีอะมันจะเวลากินแล้วข้าวมันจะลื่นนะครับมันจะไม่แบบเขาเรียกอะไรอะผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ
อืม อืม คือเม็ดข้าวมันจะสวยแล้วมันจะมันอา
ข้าว ข้าวสารมันจะลื่นกว่า
มันจะ ส ลื่นกว่า
แต่แต่ว่าข้าวที่แบบเราเราสีด้วยกับมือมันจะดูเวลากินมันจะรู้สึกแบบมันจะมันจะไม่ลื่นเหมือนที่ข้าวที่เราสีกับเครื่องครับ
อือๆๆแล้วข้าวซ้อมมือของทางที่นันกินเนี่ย แถวบ้านนันน่ะ เขากินกับอะไรอร่อย? อันนี้ป้ายยาแม่
ข้าว
ๆ ไว้ก่อนเลยเออ
เออ
เขากินกับอร่อยก็
กินกับแกงกินกับ
มันก็ปกตินะครับพี่
เอ่อ แกงแบบไหน หรือว่ากินแบบต้ม นึ่ง อะไรอย่างงี้ครับ
ผมว่าคือตรงเนี้ยมันก็คือกินก็มันก็เหมือนกันแหละพี่ครับมันก็เหมือนกันแต่มันมาอยู่ที่ว่ามันแตกต่างกันที่ประโยชน์เฉยๆผมว่า
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
ตรงนี้ตรงนี้น่าจะกินได้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าออกพอออกมามันก็คือข้าวอะครับ
นี่
เม็ดข้าวครับ
ค่ะ
แม่ๆบอกว่าข้าวซ้อมมือตำเอา
ใช่ครับ
อืม
อืม
แต่แต่ใช่ครับแต่แต่ถ้าข้าวซอมืออะเม็ดเม็ดมันจะไม่ได้แบบสวยเหมือนข้าวที่แบบอ่า
ที่ขัดสีจากโรงงานอะ
ใช้เครื่อง ใช่ครับแต่มันจะมีเม็ดที่แบบหักบ้างแบบเยอะหน่อยถ้าซอมือครับผม
อืม อืม
อ๋อ รอเลยนะ
ใช่ครับ
รีบทำเพจเลยนะ
อืม
รีบทำเพจเลยนะ
นี่มี